เอาอาจจะผมผมอาจจะขุดขุดเลยไปนิดนึงอะนิดนึง What?
What? What the fuck?
ก็โอเคกราบสวัสดีชมด้วยครับผมก็ผมในเกม Hello Neighbor Nicky's Diaries กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ดำเนินการมาถึงตอนที่ห้ากันแล้วนะครับทุกคนไวมากๆเลยนะตอนที่ห้าแล้วโอเคเนาะโอเคครับวันนี้เราก็จะมาดำเนินเนื้อเรื่อง chapter แรกต่อให้จบเลยนะผมเรียกเป็น chapter แล้วกันเนาะ chapter แรกต่อให้มันจบๆไปเลยแล้วกันนะเผื่อแบบมันน่าจะอีกไม่กี่ภารกิจแหละเดี๋ยวผมดูก่อนนะเนี่ยอีกหนึ่งสองอีกสามเองใช่ไหมไม่ใช่ chapter หนึ่งหรือ chapter สองไอ้เนื้อเรื่องส่วนที่สองแต่ว่ามีมีสี่ส่วนเนาะก็อีกเยอะเลยนี่หว่า <laughs> ก็จะมาเคลียร์อันนั้นสองให้จบแล้วกันนะครับผมปะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็จะ continue กันเลยนะครับผมปะรอบนี้ได้หาเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะขอดูดีๆก่อนรอบนี้จะให้เราหาอ่าเอาสองนี้ไปหาที่ขุดแล้วก็ไปเอาแฉลงแล้วก็มาอ่าไอ้นี่เหมือนเดิมหาของเหมือนเดิมหาของดำเนินเรื่องต่อครับผมไปเอาหมดครับเอาหมดเอาหมดอันนี้ก็เอาด้วยนะครับเพราะว่าโอ้ยเหลือห้าแล้วอ่ะต้องไปหาแบบไอ้นี่แหละทีละห้าสิบห้าสิบมันได้แค่หกอันเองนะเออเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะครับผมไปผมต้องลงทางนี้แล้วกันผมขี้เกียจนี่ละใช้แล้วกันฟืบโอเคก็คืออยู่ข้างบนเนาะต้องไปตามหาใช่ไหมเนี่ยไปไปตามหาก่อนอยู่ข้างบนเนาะโอเคถ้างั้นเราจะหาก่อนต้องอยู่ข้างพื้นแถวแถวบ้านนี่แหละเราต้องหาดูว่ามันอยู่ไหนเฮ้ยรอบนี้มีนี่ข้างบนแล้วอะไม่แปลกหรอกเพราะว่าเราไอ้นี่แหละเราไม่บอกนะว่าอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ยโอ้โหหาให้ควักเลยทีเนี้ยหาให้ควักเลยหาให้ควักเลยทีเนี้ยแล้วนะทุกคนผมหาก่อนอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนล่ะทีเนี้ยโอ้เราหายากหาเย็นเออเดี๋ยวนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเจอละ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 เอ้าคือไปไหนวะแม่มันดังตรงนี้อยู่นะเดี๋ยวต้องขุดห่างๆมาหน่อยวะขุดหานิดนึงโอเคอาจจะเจอก็ได้อึ๊บเอ้าไหนวะแล้วบอกดังๆตื้อๆแถวนี้โอเคตรงนี้เจอเอ้าโดนเครื่องหลอกเลยนี่เดี๋ยวนะขอขุดตำแหน่งดีก่อนตรงนี้ปะตรงนี้เหรอใช่ปะเอ้าไหนวะ โอเคอย่างงี้ใช่ไหม เออ เครื่องหลอกเหรอ ไหนอะ นี่ไงตรงนี้ อ๋อ ต้องเขียนสีเขียวใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันอยู่นี่นี่เอง โอ้โห ขวดพีทีไม่ได้ อืม เออ โอ้ย แฉลงทีนี้ก็ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม กล้องหมดแล้ว โอเคมันมีนี่บอกอยู่หรอก แต่เพื่อนบ้านอยู่ไหนก่อน ขึ้นไปจ้าเอ๋นี่ไม่เอานะ ก็ขึ้นไปแล้วจ้าเอ๋จริงๆ เปิดไม่ได้ เอ้าไม่เปิดไม่ได้ ล็อกเหรอ อยู่นี่พัฒนานะนี่ ปิดกล้องก่อนรู้ รู้ อันนี้รู้แล้ว รู้แล้ว ปิดกล้องก่อน ผมรู้ ผมรู้ ผมรู้ทันแล้ว ไม่ต้องกลัว โอ้โห แม่งโดดตามกูมาแน่นอน ไป แลน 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 มันมาตอนไหน มันมาตอนไหน มาตอนไหน มาตอนไหน เดี๋ยว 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 อย่าแม้แต่จะคิด หูแม่รอบนี้มันเร่งดักข้างบนเร็วอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าของที่จะไปเอาเราอยู่ตรงนี้ไง มันเลยดักเราทีเนี้ย ไอ้เพื่อนบ้านต้องงานไหนวะ ผมขึ้นกลับไปที่เดิมด้วย เดี๋ยวผมต้องหาอะไรไป ไปปาใส่ก่อน ต้องล่อชาวบ้านนะ เอ้ย ล่อ ล่อเพื่อนบ้าน อะไรชาวบ้านวะ เรามานี่ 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 ล่อ ล่อ เดี๋ยวผมล่อ ล่อ เข้าประตูเองนี่เลย ผมล่อเอง เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนี้ อึ๊บ อุ้ย วิ่งฝ่าละลัว คันละลัวอะไรเนี่ยมา นะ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 อุ้ยรอด โทษทีนะจ๊ะพี่มันนักวิ่งจ้ะ วายหาไม่เจอ วาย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  นี่ประตูอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มีทางบอกอยู่กันไม่ต้องใช้กล่องให้ไม่ใช้แว่นให้มันเปลืองมากก็ได้ เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อน ขึ้นแมงบนใช่ไหม โอเคขึ้นแมงบน โอ้ย อะไรอะทางปรับปรุงเหรอ ทำไมแกทำอะไรไว้เยอะจังวะพี่ เออ มีอะไรเก็บไหมมีอะไรเก็บไหม ต้องมีแล้วล่ะตามนี้ อืม ต้องมีแล้ว อู้สิบอัน ขอบคุณมากครับ โอเค แล้วก็ค่อยๆ เดินเลยอันนี้เดินเลย เดินเลย ไม่มีแล้วล่ะ ก็คือต้องปิด ปิดใช่ไหม ปิดแล้ว โอเค ปิดแล้ว แต่ว่าก็ไปทางนี้อยู่ดี ขึ้นแบงบนใช่ไหมโอเค ขึ้นแบงบน เพื่อนบ้านไปต่อเติมบ้านมาตอนไหนวะพี่ เออ ผมก็งงเหมือนกัน ตรงนี้เหรอ อ่า แฉลงมางัด โอเค แฉลงมางัดก่อน อึ๊บ โอเค แล้วก็ อึ๊บ โอเค ทำไมได้ยินเสียงหายใจวะ นี่เสียงหายใจมันอยู่แถวนี้มากเลยพี่ อ่า คงไม่มีอะไรหรอก อ่า ได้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  ชึบ โอเค อุ้ย เหมือนเจอเป็น อ๋อ ของกินเหรอ เดี๋ยวนะ เหมือนเป็นของกินนะ อะไรนะ อ๋อ พวกเขาทำความสะอาด ห้องไอ้นี่ ห้องอะไรวะ หลุมศพเหรอ ใช่ป่าวะ แล้วเริ่มในออฟฟิศเอรอน อ่า ก็ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นขวดไอ้นี่ เอ้า เป็น cleaning เอ้า เป็น เดี๋ยวนะ ชีสแอนด์โซดา เขาไปกินเข้าไปนี่ป่ะ แล้วเขาบอกพวกเราทำความสะอาด น่าจะทำความสะอาดนะ เออ ประมาณนั้นแหละ แปลซับเหมือนเดิมไม่ต้องกลัว เขาเอาไปกินก็บอกอยู่ไงใครบอกเอาไปนี่วะ เดี๋ยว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  เขาเสร็จจากงานทำความสะอาดเหนื่อยๆไง เออ เขาก็มากินหาอะไรกินกันนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วก็กินอย่างมีความสุขนี่หว่าก็ไม่มีอะไรเนาะใช่ไหม รอดูแปลให้ได้แหละ อะไรอะผมไม่ได้อะไรอะเดี๋ยวนะ โนแท็บดอสองครั้ง โอ้โห บังคับให้โดนเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ โอเค มากันต่อ วู้ รอบนี้มี password ด้วยจ้า เอาหูงานหยาบแล้วพี่ ผมว่างานหยาบรอแล้วล่ะ เดี๋ยวผมต้องสแกนดูก่อนว่ามีนี่ไหม เอานี่เป็นโค้ดหาเหมือนเดิมโห เอ๊ะ สองอันนี้ก็มีบท บทเลยอ่ะ สองตัวนี้คือมีบทเลยอ่ะ มีบทแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวขอพอดูกันนะ มันต้องขึ้นไปด้านบนไหม เฮ้อ แกไปเปลี่ยนบ้านมาตอนไหนวะพี่ ผมก็งงเหมือนกัน ไปเช็คดูสิ อยู่บนอยู่ข้างล่าง เอาไม่สแกนไม่เจอ เดี๋ยวไหมผมสแกนไม่เจอรอบเนี้ย password อยู่ไหนก่อน อยู่ในบ้านนั่นแหละ ดูทรงแล้ว แต่ว่าเราต้องหาก่อน โอเค มีทางบอกอยู่ ไม่วันหลังไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวตาหน้า เดี๋ยวเกมหน้าผมไม่ใช้แล้ว ผมคือแบบว่ามัน มันหาได้อยู่แล้วไหม เออ ไหนอะแถวไหนอะ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยว ยังยังไม่เจอ นี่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  นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โดนหลอกแก อยู่ตรงไหนวะ ผมใช้กล้องอยู่ไงปัญหา นี่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่เขาปักอันนี้เฉย ต้องรอแกว่นหมดว่ะ ผมไปดูอุปสรรคเลยอะเพราะนี่มันมองไม่เห็นถูกปะไม่รู้สีแดงหรือสีเขียว เพราะว่านี่สีแดงว่ะ เราไปหมดรู้เรื่องเราไปหมดเลย แว่นไม่ได้ช่วยอะไรแล้วล่ะตอนเนี้ยคือแบบอะไรวะแว่นไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่ หืม ทำไมมันขึ้นตรงนี้วะ ตรงนี้มันไม่ใช่จุดขุดไม่ใช่เหรอ อ่ะมันไม่มี แล้วโดนหลอกอะพี่ผมโดนหลอกฮัลโหล อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ข้างหลังวะ ใช่ปะ ไม่ใช่นี่ ฮะเดี๋ยวหลอกกันบ้านเพื่อนอีกอะ ไม่คืองงว่ามันพามาทางนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้หน่อยเหรอ เนี่ยไม่ใช่งี้หน่อยเหรอไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันอยู่ไหน โอเคไปทางนี้ใช่ไหมอึ๊บ เห็นไหมมันอยู่นี่แล้วอยู่ไหนก่อน อยู่บนเหรอก็ไม่เกี่ยวนี่ อ้าวหาไม่เจอ มันตื้อๆอยู่แถวเนี้ยแต่ไม่เจอว่ามันอยู่ไหน เนี่ยมันไม่ใช่จุดจุดที่เราต้องขุดใช่ป่ะทุกคนเออ ไม่ใช่จุดที่เราต้องขุดนะ แต่ทำไมว่ามันนี่นี่วะ นะผมหาอยู่เนี่ยนะ หาไม่เจอทีเนี้ย มันอยู่ไหน ชาวบ้านไอ้พ่อบ้านเดินอยู่แถวนี้วะเดี๋ยวนะ ไม่ผมหาว่ามันอยู่ไหนก่อนไอ้ไส้ ข้างบนเหรอ ไม่ไม่ใช่ข้างบนอะแต่อยู่ล่างนี่แหละ อ่ะงงแล้วมันไม่จุดให้ขุดนะท่านผู้ชมดูดิ อ้าวมันอยู่ไหนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวทุกคนผมขอแยกไปลอกการบ้านเพื่อนแป๊บนึงนะผมมา ไม่ไหวแล้วหาไม่เจอ
A few moments later.
โอเคทุกคนไปลอกการบ้านเพื่อนมาแล้วผมว่าผมรู้แล้วมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ ตรงสีฟ้าเดี๋ยวนะตรงนี้ อ่าตรงนี้เลยอ่ะ ผมว่าอยู่ตรงนี้นี่แหละมันต้องอยู่ตรงนี้ เอาอ่ะถ้าผมผมว่าจะขุดขุดเลยไปนิดนึงอ่ะนิดนึง What
What? What the fuck?
อ่ะงงไหมทุกคนไม่เจอ ฮะ ผมขุดจนไม่รู้ทำไงแล้วเนี่ยอ่ะ เอ้ย โอ้โห ขุดตั้งนาน โอ้โหเว้ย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 เสียเวลาผมมากพี่ หนีเข้าไปบ้านหลังนี้อ่ะ โอเคอยู่นี่ใช่ไหมโอเค เรารีบเดินไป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 เฟิร์บโอเค แม่ลอกการบ้านเพื่อนตั้งนาน ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเอาดีสาระ เร็วเร็วเร็วรีบเดินรีบเดินไปรีบเดินไปรีบเดินไปเดินบ้านกำลังจะมาเร็ว โอเคแล้วก็ขึ้นมาฟึบ ไปทางเดิมใช่ไหมโอเค ยังไม่มีป้ายบอกตรงนี้เดี๋ยวนะ เดินไปไหนอะ ก็ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอเพื่อหาโค้ดไหมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปผมมั่นใจว่าไม่ได้ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละทุกคนตรงนี้แหละ ทางเก่าเหรอ ตรงนี้เหรอทุกคน อ่าปิดปิดก่อน อุ้ยใช้ไอ้นี่เลยเหรอ เดี๋ยวนี้ล็อกเลยเหรอเดี๋ยวนะอันนี้มีอะไรแน่นอน อันนี้มีอะไรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มีอะไรแน่นอน นั่นไงประแจจริงด้วย ถึงว่าล่ะใช้นี่โอ้ยขยันจริงๆนะเพื่อนบ้าน ลุงแกขยันจริงๆ อืม เฮ้ยเราบอกเรารู้อะ รู้เลยเหรอ เออ โหเกือบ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  เกือบในนี่เกือบในนี่เกือบในนี่ ค่อยๆลงค่อยๆลง แล้วกุญแจอยู่ไหนอะทีเนี้ย อ้าวมันอยู่ไหนอะไรกุญแจล่ะพี่โอ้ ข้างบนเหรอ ไม่มีนะเดี๋ยวนะ ขอเดินด้วย เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วพี่เฮียแล้ว เฮียแล้วพี่เฮียแล้วพี่ โอ้ยจะเป็นมันเล่นยางเนาะพี่เนาะโอ้ยมันอยู่ข้างบนนั่นแหละผมว่าตรงนั้นแหละ มันมีเลเซอร์ให้ผมรู้แล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ ลงมาแล้วปะ ไม่กลัวลงมาเนี่ยโอ้โหลงอย่างไกลโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทุกคนบอกว่าคลิปมันยาวเกินไปแล้วผมว่าผมตัดไปคลิปหน้าดีกว่าทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ไปใน อี พี หน้าผม อี พี หน้าผมจะมารอยาวๆเลยผมไปรอกันบ้านเพื่อนมายาวๆเลยเนี่ยผมไม่ไหวละ เจอกัน part หน้าครับทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายกันภาพนี้เลยอะบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ